เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้ทำอะไรครับเขาให้เอา สิบสี่จุดสองหก เนี่ยหารด้วยสองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเริ่มการตั้งการหารก่อนนะครับเราก็เขียน สิบสี่จุดสองหก เลยนะครับ สิบสี่จุดสองหก หารด้วยสองนะครับ เดี๋ยวเขียน เราใช้วิธีการหารยาวนะครับ สิบสี่จุดสองหก หารสองนะครับ เรามาดูที่สองก่อนสองตอนนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับนะถ้าเป็นทศนิยมอยู่เราต้องทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อนตอนนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะหารได้เลยนะครับนะฮะเราเริ่มหารได้เลย เอาสองหารหนึ่งไม่ได้นะครับเริ่มอีกตัวหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับสอง สองอะไรครับ สอง เจ็ดนะสอง เจ็ด สิบสี่ นะสอง เจ็ด สิบสี่ลงตัวพอดีนะ เอาสิบสี่ลบสิบสี่ได้เท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์ถูกไหมครับนะ หารตัวต่อไปใส่จุดนะครับใส่จุดปุ๊บแล้วทำไมครับชักชักสองลงมานะสองหารได้ไหมสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเห็นไหมครับนะ ทำไมครับได้ศูนย์ชักอะไรครับชักหกลงมาได้นะสองอะไรครับ สอง สาม หก ลงตัวพอดี นะเพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบก็คือนะจะได้คำตอบของข้อนี้ก็คือ เจ็ด จุดหนึ่งสาม นะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ โอเคไหมครับไม่ยากนะทำวิธีนี้หารไปเรื่อยๆนะครับพอถึงจุดตรงตรงจุดที่นิยมก็ใส่จุดนะครับแล้วก็ดึงตัว ต่อไปลงมาได้เลยนะครับ